สวัสดีครับผมภูมิวันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด Lost Saga Origin นะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง 2 ลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ไฟล์แรกที่เราต้องดาวน์โหลดนะครับ เป็น Lost Saga Origin Setup ครับ กับไฟล์ DCFG ครับ พอเราได้ทั้ง 2 ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดแตกไฟล์เลยครับ อันนี้กดแตกไฟล์จะได้เป็นไฟล์นี้นะฮะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ พอได้หน้านี้ขึ้นมานะฮะ ให้เลือกอันแรกครับ โดยผมจะติดตั้งไฟล์ไว้ที่ Drive C นะฮะ แนะนำว่าเป็น Drive C ครับ เพราะผมเคยลองติดตั้งไว้ที่ Drive อื่นมันเข้าเกมไม่ได้นะครับ กดต่อไปครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ install เลยครับ รอจนมันติดตั้งเสร็จนะครับ ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเสร็จสิ้นเลยครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ กดปิดไปเลยครับ แล้วเราก็ทำการแตกไฟล์ DCFG ครับ ก็จะได้เป็นไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ คลิกเปิดไปเลยครับ กด Ctrl C ครับ แล้วเราก็มาที่ Lost Saga Origin นะครับ คลิกขวาครับ Open File Location ครับ นี่เราจะเห็นว่ามีไฟล์ DCFG อยู่นะครับ ให้กดวางไปได้เลยครับ Ctrl V Replace ไฟล์ทับลงไปเลยนะครับ Continue ครับ โอเคครับ แค่เท่านี้ก็เข้าเกมได้ปกติแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า แล้วก็รอจนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จทั้งหมดนะครับ ครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กด Start เกมได้เลยครับ อันนี้ก็ใส่รหัสเรานะครับ โดยผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะฮะ กดล็อกอินเลยครับ ถ้ามันจะเข้าเกมได้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือมันเข้าเกมไม่ได้นะครับ ถ้าติดตั้งตามที่ผมบอกตั้งแต่แรกมันก็จะเข้าได้แน่นอนครับ รอไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ แค่นี้ก็สามารถเข้าเกมได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนคลิปหน้าอยากจะให้ทำอะไรก็ลองบอกมาได้นะครับ ถ้าทำได้จะทำให้นะครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ